สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำของทานเล่นกันค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำพาสต้ากรอบเค็มค่ะ ส่วนผสมอันแรกก็จะมีนี่ค่ะ เส้นพาสต้าค่ะ แล้วก็พริกไทยเม็ด แล้วก็ต้นผักชีค่ะ เราใช้ต้นผักชีนี้ทดแทนรากผักชีนะคะ ซึ่งก็พอแก้ขัดได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะสำหรับทอดค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาต้มพาสต้าก่อนนะคะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวพาสต้าที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปต้มค่ะ ต้มให้เขาจนสุกนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เส้นพาสต้าติดกันนะคะ ระหว่างที่เราต้มค่ะ ค่ะ แล้วเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นพาสต้าของเราจะสุกนะคะ พอเส้นพาสต้าเราสุกแล้ว เราก็จะตักเขาขึ้นนะคะ เอาไปแช่กับน้ำเย็นค่ะ เพื่อจะได้คลายร้อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตักขึ้นจากน้ำเย็นใส่กระชอนหรือว่าตะแกรงก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากเขาสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งสาลีค่ะ มาคลุกกับตัวพาสต้าเรานะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดค่ะ ค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอาเส้นพาสต้าเราลงทอดเลยค่ะ ค่ะหลังจากได้ เส้นพาสต้าแล้วเราก็จะมาทำน้ำกรอบเค็มค่ะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเอา ผักชีกับพริกไทยลงผัดให้หอมนะคะ เราไม่มีรากผักชีเราใช้ต้นผักชีทดแทนนะคะ อาจจะกลิ่นไม่หอมมากเท่ารากผักชีแต่ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ จากนั้นก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามชอบนะคะหวานมากหวานน้อย เอาลงไปละลายเราจะสับให้เป็นชิ้นเล็กก็ได้นะคะดู ค่ะ น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำปลาค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลนี้ให้เขางวดนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็ฟองจะปุดๆใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเราจะ เคี่ยวไปเรื่อยจนเขาฟองเขาเล็กลงนะคะตอนนี้เป็นฟองใหญ่ๆอยู่นะคะ พอเขาเคี่ยวงวดได้ที่ฟองเขาก็จะเล็กลงค่ะ จากนั้นเติมพริกป่นเล็กน้อยนะคะ นี้เราจะเป็น ทำให้มันรสออกรสจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพริกป่นนี้ ค่ะดู ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะ ค่ะตอนนี้ น้ำกรอบเค็มเราก็ได้ที่แล้วนะคะฟองเขาสังเกตฟองเขาจะ เล็กลงนะคะจะไม่ฟูเหมือน ก่อนหน้านี้นะคะ มีฟองละเอียดละเอียดขึ้นมาค่ะ เราก็เอาพาสต้าที่เราผัดไว้นะคะที่ทอดไว้นะคะลงใส่เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกรอบเค็มพาสต้าเราค่ะลองทำกันดูนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ น่าทานเชียวค่ะ ไม่ต้องไป ทำตัวแป้งให้มันยุ่งยากนะคะใช้พาสต้าที่มีในบ้านเราเลยค่ะทำเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ